ดอกไม้งามงาม ดอกไม้งามงามนี่ดอกไม้ลุงเปียก ดอกไม้ลุงเปียก ปลูกไว้ นี่ ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ เดี๋ยว <laughs> ยาวชะลูดเลย อืม นี่ปลูกดอกไม้อะไรนะดาวกระจาย ดาวกระจาย ดอกดาวกระจาย นู้นอันนู้นร่วงมาแล้ว อันนี้กำลัง อันนี้กำลังจะออกกำลังจะบานมี ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายก็ปลูกดอกดอกไม้เป็นนี่ดาวกระจาย อุ้ย ตรงนี้สวย ตรงนี้กำลังสวยอืม ดอกไม้ ดอกอะไร ดอกดาวกระจาย อืม ดอกไม้ดอกไม้ นี่ตูม นี่ก็ก็จะตูม นี่ตูมตูมนี่ออกลาย ออกลายเหมือนกัน มันไม่ได้ใส่ปุ๋ย <coughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ฉลูดพออยู่แล้ว มันสองอัน นี่ดอกมะลิด้วย นี่ดอกมะลิก็โหมันเลื้อยอะไรพันนี้ กำลังจะออกดอก ดอกมะลิ กำลังจะออกดอก ยาวไม่รู้เป็นเพราะเหตุเพราะผลอะไร ต้องทำหลักปัก ไม่ไม่ได้รดน้ำเลย นู้นต้นนู้น ดูต้นนู้นหน่อยอันนี้ก็จะเป็นชวนชม อันนี้ก็จะเป็นชวนชม ชวนชม สีกำมะหยี่กำมะหยี่ไม่ยอมออก ชวนชม จะถอนหญ้าออกให้เลย ชวนชม นี่จะถอนทวันออก อุ้ย นี่โคนมัน โคนมันสวย อืมตรงนี้โคนสวย ชวนชม มะละกอ มะละกอ ไปกินละ อืม มะละกอของเรา เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆดูดอกนี้อุ้ยยุง ยุงนี่ดอกหนึ่ง อันนี้กระเด็นเลย นี่หนึ่งดอก อุ้ย กัดสิ ยุ่งจริง นี่ดอกอ่อน ดาวกระจายอันนี้เรียกดอกดาวกระจาย เดินออกมาเห็นอันนู้นมันสวย <coughs> ดาวกระจาย ในนา น้อยนายังไม่หมดอีกลูกหนึ่งนี่ นี่ออกทีหลัง ออกดอกใหม่อันนี้จุดใหม่ ทองอุไรทองอุไร ออกรุ่นใหม่ โคนก็สิ ดูโคนก็สิอันนี้ต้นพันธุ์ดอกใหญ่ ต้นพันธุ์ดอกใหญ่อันนี้ดอกเล็ก อันนั้นดอกเล็กยิบเลย อืม นี่น่าอุ้ยโคนนี่ล่ม อุ้ย อุ้ยยุงกัดขัน อันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกอะไรนะกุมารทอง อันนี้เป็นกุมารทอง อืม ออกดอกปีหนึ่งก็ออกคนหนึ่ง ปีหนึ่งก็ออกคนหนึ่งกุมารทอง ไม่ได้ไปแยก ไม่ได้แยกเลยอะไรแล <coughs> อะไรจ้าแล กุมารทอง มาดูทองลายต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ออกดอกแล้ว รอมานาน ต้นนี้ต้นนี้ต้นน้อยนี่ อืม ดอกใหญ่อันนี้ดอกใหญ่ ต้นน้อยนี่ก็ดอกใหญ่อุ้ย อุ้ยอุ้ยยุงยุง อันนี้ต้นอะไรนะเดี๋ยวก่อน มะยมมะยมอะไรเนี่ย มะยมทองเหรอ ต้นนี้ก็จะต้นใหญ่ ก็ให้มา ต้นมะยมทอง นกนกนก อุ้ย นกนก อากาศครึ้มๆ นกเกาะ อุ้ยอุ้ย เดินก็ดีก็ไม่ได้ อุ้ย ยุง นก นกยังเกาะอยู่ นี่ถ่ายท่าตั้ง แล้วก็จะไปอุ้ยอะไรจิ้ม อุ้ย เยอะจริงๆดูต้นไม้แก้วมังกรตายเลย มีต้นคูนก็ ต้น ต้นคูนก็ต้นนกยุง เกาะจนตายเลยเออ อืม ดูดูหนังสาวแหล่เอ็ดเอ็ดจากนอนตรงกลาง มานอนข้าง นี่ต้องให้ดุ ต้องให้ดุต้องให้เอ็ด สาวแหล่เข้าบ้านไป สาวแหล่ ทำนอนดูทำนอน นอนไม่รู้ไม่ชี้ อุ้ย เอ้ยหน้าบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวไปไหนแล้วรถเครื่องก็ขี่เป็นนะแต่ไม่กล้าขี่ มันสูงกลัวล้ม รถมันสูงแมงกะไซอ่ะ แมงกะไซตะเปียกมันสูง กลัวล้ม เน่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 นกอะไร นกอะไรนกอะไร นี่นี่นี่นกนก ไปยัง ไปยังไปยังวิ่งกลางหนนเลย ว่าตีแลเลยเดี๋ยว <laughs> ว่าตีแลเลย อย่าอย่าเพิ่งไปนะถ่ายก่อน อย่าเพิ่งไปนะถ่ายก่อนอย่าไปไหนนะ อย่าไปไหนนะนกกระแตแวดอย่าไปไหนนะ ขอก่อนขอก่อนอุ้ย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  อุ้ยแค่นี้ก่อนคลิปนี้แค่นี้ก่อนเยอะแล้วเยอะแล้ว